และต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับการมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์น่าน สองพันยี่สิบห้า เอ็ม จี เอ็น เอ็น ศูนย์สอง เอิงเอยกันชุติการ และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญน้องหมิวพริธนิยาสรินศยาพรผู้จัดการกองประกวดให้เกียรติในการมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งครับ แสดงความยินดีกับเอิงเอยด้วยนะครับกับรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์น่าน สองพันยี่สิบห้า ครับ แสดงความยินดีอีกครั้งกับเอิงเอยครับและขอขอบคุณน้องหมิวด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผ่านไปแล้วหนึ่งจังหวัดกับตัวแทนของจังหวัดน่านและแน่นอนครับว่าสำหรับในช่วงต่อไปนะครับกับการประกาศตำแหน่งของมิสแกรนด์นครปฐมขอเชิญจุกจิกได้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ